โอเค วันนี้ก็อยู่กับพี่ทีนะ กับเกม BAD Granny เนาะซึ่งอันนี้โคตรน่ากลัวเลยทุกคนก็ดู โอ้มันมีแบบบ้านที่เลือกด้วยเนาะ เอาไหน เดี๋ยวพี่ทีเลือกเล่นนะ โอเค มาแล้ว แบดโอเค อันนี้คือตอนที่เรามีภารกิจเข้าไปในบ้านเขาเนาะ แล้วระวังไอ้รถมันอยู่นี่ฮะรถที่มันเดินได้เนี่ย ระวังนะไม่งั้นมันจะชนเรา เห็นไหมได้ยินไหมเสียงโคตรน่ากลัว เสียงโคตรน่ากลัว นะครับ ขอ เกิดขึ้นอ่ะเกิดขึ้น เราขึ้นบันไดไม่ได้อะ เฮ้ยขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้ มันติดอะไรทุกคนมันติดบันไดอะทุกคนมันติดบันไดอะ จริงๆมันติดบันได บ้าไปแล้วทำไมเราขึ้นบันไดไม่ได้อะ แต่ก็อย่างเงี้ยเกมนี้ก็มีบั๊กอะรู้เหมือนว่าเขายังทำไม่เสร็จเนี่ย เปิด แล้วน่ากลัวมากที่ไม่กล้าเข้าไปเลย โอ้ยตายแล้วไง ดูไปไหนวะเนี่ย อุ้ยโดดน่ากลัวมากเสียงน่ากลัว เปิดประตู เปิดประตูแล้ว ตรงนี้ ปิดประตู แล้วก็ตรงนี้มีบันได ขึ้นไม่ได้ ก็ได้พาขึ้นหน่อย เราขึ้นไม่ได้ ปาไปแล้วทำไมกูขึ้นไม่ได้วะเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ โอเค มันขึ้นไม่ได้สรุปว่าตอนนี้ เราไม่มีปุ่ม ขึ้นไปแล้ว โอ้โหมันมีเสียง ช่วยด้วยมีติดอยู่ในนี้ช่วยด้วยโอ้โห เทพเจ้าคอยมันสร้างเกมนี้มาเพื่ออะไรเนี่ยโอ้โห บาปแล้วจะบ้าเกิน โอ้โห เราจะหาทางขึ้นไปได้ยัง ขึ้นไม่ได้ทุกคน ก็ขอตัวลาคลิปไปแค่นี้ก่อนนะว่าตอนนี้มันยังขึ้นไม่ได้อยู่ผู้พัฒนาเขายังไม่พัฒนานะ ขอตัวลาไปแค่นี้นะสวัสดีครับ